สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้ผมอยู่บนเรือซีเลสองหกศูนย์ Sun Dancer นะครับ มีห้องนอน กำลังตกแต่งกันอยู่เลยนะครับ พี่เจ๊กกำลังทำงานอยู่ แต่ว่าผมจะมา ให้ดู ของอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมเคยทำคลิปไว้แล้วแหละเรื่องห้องส้วมนะครับ แต่วันนี้ผมจะเปลี่ยนลำนี้ให้เป็นส้วมแบบไฟฟ้านะครับ วันนี้เราจะมา unbox ที่คนก็ไม่ทำก็คือ unbox ที่ขี้นะครับอ่า เรามาดูกันว่าภายในมีอะไรแล้วก็ติดตั้งยังไง เดี๋ยวผมอธิบายวิธีการติดจะถ่ายวิธีการติดให้หมดเลยเผื่อสมาชิกท่านอื่นที่อยากจะได้เปลี่ยนเป็นส้วมไฟฟ้าจะได้รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไง แล้วก็วิธีติดตั้งยังไง ติดตั้งกันเองได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูคลิปนี้กัน ตอนนี้พี่เจ๊กกำลังวุ่นอยู่นะครับทำงานอยู่เลย ติดอะไรครับเนี่ยพี่เจ๊ก
สวิตช์ไฟครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมค์ก่อนพี่เจ๊กอ่ะอ่ะมานี่มาติดให้
อ่าอ่าฮะอ่า อ่าฮะ
มือก็จะไม่ค่อยว่าง
อ่าฮะ
อ่ะ
อ่า
ห้อยห้อยไว้อย่างนี้
ครับ
คือตอนนี้กำลังแต่งไฟใช่ไหมพี่เจ๊ก
ครับจะเพิ่มไฟ
แต่งไฟเออเพิ่มไฟรอบลำเมื่อกี้
แล้วนี้เราต้องติด
อะไรนะไฟสปอตไลท์ข้างหน้าเพิ่มอีก
สปอตไลท์ข้างหน้าครับ
เห็นไหมพี่เจ๊ก
อ่าแล้วนี่เพิ่มสวิตช์เพื่อจะ
เพิ่มสวิตช์คือติดสปอตไลท์ก็ต้องเพิ่มสวิตช์เรื่องปกตินะครับสวิตช์ใหม่
อ่า ใช่ ใช่
เดี๋ยว พี่เจ๊กวางก่อนมาลื้อส้วมดูดีกว่าไหมพี่เจ๊ก
ฮะ ครับ ได้ได้
ลื้อส้วมดูว่ามันเป็นยังไงเราจะมีที่ลื้อตรงไหนได้มั่งอะพี่เจ๊กเอากันตรงนี้เลยเหรอพี่เจ๊ก
ฮะ ครับตรงนี้แหละไม่มีที่ไม่มีที่
เอาตรงนี้อ่ะ เออเอาเอาที่พื้นก็ได้ตอนแรกผมว่าจะวางบนเบาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอเค แกะกล่องกันสดๆนะครับของเพิ่งมา
ฮะ ครับ
อันนี้เป็นส้วม
อืม นะฮะ
เขาเรียกระบบอะไรพี่เจ๊กระบบเป็นปั๊มสูบ
ปั๊มไฟฟ้าสูบออก
ออกไปเลยนะปั๊มไฟฟ้าสูบออก ผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่ามันมีกี่แบบนะครับต้องไปดู
สูบ
ต้องไปดูคลิปเก่านะครับว่ามีกี่แบบแต่วันนี้เป็นแบบไฟฟ้าผมคิดว่า มันเหมาะกับบ้านเรามากที่สุดแล้วล่ะ
ไว้ ใช่
แล้วก็ปัญหาน้อยรู้สึกว่าเราจะด้านผิดไหมพี่เจ๊ก
ผิดผิดไม่เป็นไรเปิดเปิดเลย
เอาความใหม่ไหม เปิดเลยเหรอ
ได้ได้อยู่
ท่ายากนะพี่เจ๊ก พี่เจ๊กท่ายาก
ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ย
ไม่เป็นไรได้ได้อยู่
ในกล่องมีอะไรบ้างพี่เจ๊กเราเรา unbox เราต้องแงะดูให้หมดพี่เจ๊ก
คือมันจะมีฝาชุดฝา
อ่าอันนี้คือท่อ
อือฮึ มันจะมีชุดฝา
ท่อน้ำ อ่าฮะ
ฝาชักโครกที่นั่ง
ผมต้องบอกก่อนว่าคือไอ้ชักโครกเนี่ยมันจะเป็น ตัวนี้เป็นเซรามิกเนาะพี่เจ๊ก
เป็นเซรามิกครับ เป็นเซรามิก
อ่าเป็นเซรามิกนะครับ
นะฮะ
แล้วก็ชุดฝานี่ก็จะมาปิดนี่อีกทีหนึ่ง
อ่าใช่
นะ โอเค
ชุดฝาเขาก็จะมี
มีตัวล็อกอยู่ข้างหลังนี่
มีน็อตมีอ่ามีน็อตมีตัวล็อกมาพร้อมครับ
นะ โอเค ชุดฝาเราไม่ดู
อืมอืม
เรามาดูหัวใจมันดีกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
หัวใจของมันคือตัวปั๊มนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เจ๊กอธิบายการทำงานของมัน
อืม
เดี๋ยวอธิบายเสร็จแล้วค่อยไปดูวิธีการติดตั้ง
ไว้วันนี้ฮะ
โอเค อ่าตัวปั๊มมันอยู่นี่นะครับ
ฮะ
เห็นไหมเอ่ย ใบพัดมันจะอยู่ตรงไหนพี่เจ๊กพี่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ใบพัด
พี่เจ๊กเอาไอ้นั่นมาเลยได้ไหม
ครับ อะไร รัว
สว่านแบต ผมแกะแม่งเลย
แกะเลยเหรอ
เออ จะรีวิวทั้งทีนะครับกูแกะเลยของใหม่ๆเนี่ยแกะให้ดูกันสดๆเลย เดี๋ยวจะหาว่าไม่แน่นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวน็อตจะหล่น
เออ
ตัวนี้ไม่ใช่ปั๊มจีนนะครับตัวนี้เป็นของยุโรปนะครับ
อือฮึ
โอเค
นี่
มับเข้ามา ถอดออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวตีคลี่ใช่ไหมพี่เจ๊ก
อืม ตีขี้แล้วก็ข้างในจะเป็นใบ
คลี่ อ่าเป็นใบเพื่อดูดน้ำ
เป็นใบเพื่อจะดูดแล้วก็ตีออก
ตีออกทางไหนพี่
ตีออกข้างเพื่อจะออกรูที่ทิ้งนี่
อ่าฮะแล้วเวลาน้ำเข้าอ่ะพี่เจ๊กมันเข้าทางไหน
อ่าดูดจาก น้ำเข้ามันจะเป็นส่วนปั๊มต่างหาก ปั๊มตัวนี้จะเป็นใบพัดยาง
อ่าฮะ
มันจะเข้าทางหนึ่งแล้วก็ออก
ทางนี้นี่
ใช่ อ่า
อ๋อนี่มันจะดูดเข้านี่
ใช่ครับ
ดูดเข้านี่เขาพ่นออกใช่ไหมแต่ว่ามันใช้แกนเดียวกันใช่ไหม
แล้วก็พ่นแล้ว ใช่ใช่ โดยที่ว่าเป็นเป็นสองชุดใบคือสองชุดชุดดูดน้ำกับชุดที่ดูดทิ้ง
อ่า อ่าเป็นสองชุด โอเคปั๊มนี่ตรงนี้เป็นใบพัดยางใช่ไหมดูดเข้านี่
ใช่ อ่า
ดูดเข้านี่แล้วก็ผ่านใบพัดยางนะครับแล้วก็จะเป็นแรงดันออกมาที่นี่แล้วก็ต่อท่อมาที่นี่ใช่ไหมพี่เจ๊กแล้วมันก็ลงมานี่
แล้วก็ อืม จะมาเข้า มามา อันนี้ก็น้ำ
อ่าพอน้ำลงปุ๊บ
อืม
พอน้ำลงปุ๊บอีนี่มันก็ดูดอีกทีมาตีขี้ให้แตก
อ่าอ่าใช่ครับ
อ่า นะครับแล้วก็พอตีขี้แตกปุ๊บออกทางไหนนี่มันออกรูนี้นะครับ
มันจะโดนบังคับออกทางข้าง
นี่บังคับออกรูนี้ปุ๊บ
ใช่
อีรูนี้มันก็จะมาตรงกับอีนี่
รูนี้เพื่อจะออกทางนี้
อ่ามาตรงเลยเพื่อออกทางนี้แล้วก็ดันออกไปเลย
อ่า ใช่ครับ
หลักการมีอยู่แค่นี้เอง
อืม
โดยที่มันใช้ปั๊มแค่ตัวเดียวแล้วก็ใช้แกนร่วมกัน
กัน
ปั๊มตัวเนี้ย ผมเรียกว่ามันเหมาะเหมาะกับบ้านเราตรงไหนพี่เจ๊ก
นะฮะ
อย่างแวคคัมเนี่ยปัญหามันจะเยอะ
ปัญหาพอนั้น
พอใช้ไปนานๆแล้วมัน
ใช่ใช่
ที่ผมให้ เคยทำกับพี่เจ๊กใช่ไหมที่ไอ้ปากเป็ดที่มันอ้าแล้วมันจะไม่เป็นแวคคัม
อืมอืม อ่าฮะ
อ่าพอตัวนั้นอ่ะพอมันไม่เป็นแวคคัมปุ๊บปั๊มจะทำงานอยู่เรื่อยๆแบตเตอรี่หมด
แล้วใช้อุปกรณ์เยอะฝ่า
อ่าใช้อุปกรณ์เยอะกว่า
พื้นใช้พื้นที่เยอะฝ่า
อืมแล้วก็ต้องใช้ถังใช้อะไรด้วยไอ้นี่ไม่ต้อง
ใช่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 
ตอนนี้ปัญหาของ พวกส้วมแบบนี้นะครับที่
ฮะ
คนถามผมเยอะเลยนะพี่เจ๊ก
ฮะ
เช็ดชู่มันลงไปติดมันติดตรงไหนแล้วจะแก้ยังไง
อ่าฮะ
ก็แก้อย่างที่ว่าเมื่อกี้ผมถอดน็อตออกมาสี่ตัวใช่ไหมพี่เจ๊กแล้วเช็ดชู่มันก็จะมาอยู่ที่นี่
อ่าใช่ครับ มาอยู่ตรงในนี้ในใบ
อยู่อันนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ
อย่างแน่นเลย
คือเช็ดชู่อ่ะไอเนี่ยมันตีไม่แตก
<laughs> ใช่
ใช่ไหมพี่เจ๊กพอมันนั่นเสร็จมันก็จะเข้าไปอุดอยู่ในรูนะครับ
ใช่ครับ แล้ว
อันนี้คือ
มอเตอร์ก็อาจจะไหม้หรือทิป
ใช่ ถ้ามันหมุนไม่ไปมอเตอร์ก็ไหม้
อ่าอาจจะไหม้ไม่งั้นก็ฟิวขาดก่อน
อ่า อ๋อเพิ่งเห็นว่าในชุดเนี่ยพี่เจ๊ก
อ่า นะ
มันมีฝาครอบไอ้นี่อีกตัวหนึ่งฝาครอบมอเตอร์มัน
ฝาครอบมอเตอร์ใช่ใช่
คือตัวมอเตอร์อยู่นี่มันจะมีฝาครอบอีกทีให้มันดูไม่
ดูเรียบดูเรียบร้อย
เร็วเรียบร้อยอ่านะครับ
<laughs> กันนะ
แล้วก็สวิตช์
อ่า สวิตช์แต่ตัวนี้มันไม่มีฟิวส์ตัด
ตัวนี้ ไม่มีฟิวส์ตัดเราต้องไปครอบอีกทีนึง
ใช่ครับใช่ครับมันไม่มีฟิวส์เป็นแค่สวิตช์กดก็
อ่า เวลา เวลาใช้เวลาใช้เราก็กดปุ่มปื๊ดมันก็ดูดปื๊ดโอ้ยนี่มัน
ใช่ใช่ครับ
โอ้สวิตช์มันนุ่มดีเหมือนกันนะพี่เจ๊ก
เป็น สวิตช์อ่าใช่ครับ
เออไม่ใช่สวิตช์ป๋องแต่งนะเนี่ยกดเด้ง
กดเด้งมันเป็นกดเด้งครับ
กดแล้วเด้งกดแล้วเด้งนะ
ใช่ฮะกดแล้วเด้ง
อ่า ก็คือวิธีใช้ก็คือกดปุ่มแล้วแม่งก็ไปเลย
อ่าฮะ
นะครับ
อืมรุ่นนี้ก็โอเคดีมากครับน้ำน้ำดูดน้ำได้แรงมากน้ำเยอะ
รุ่นนี้ดีมากใช่น้ำแรงมาก คือต้องบอกว่าเคยติดไปแล้วกับลำใหญ่นะครับก็เลยซื้อมาติดลำนี้อีก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
มีหลายไซส์นะครับต้องบอกว่ามันมีสามไซส์อันนี้คือไซส์ กลางใช่ไหมพี่เจ๊กอ่ามีกลางมันจะมีเตี้ยกว่านี้อีกจี๊ดนึงแล้วก็สูงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ
กลางกลางครับกลาง อืมฮะ
ก็ลองลองวัดดูว่าห้องน้ำเราใช้ความสูงขนาดไหน
อืม
นะครับแล้วก็ค่อยสั่งเนาะซื้อได้ที่ BIGBoat นะครับมีขายนะครับ
ครับ
ตอนนี้เริ่มทยอยขาย อุปกรณ์เรือทั้งหมดแล้วนะครับ
รุ่น
โอเค
ครับ
ชุดปั๊มมีอยู่แค่นี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูพี่เจ๊กติดว่า
อ่าฮะ
วิธีติดยังไงต้อง ต้องเจาะเรือนะครับ ต้องเจาะเรือออกที่ท้องใช่ไหมพี่เจ๊ก
ใช่ครับออกคือระบบเราจะเอาออกที่ท้องหรือจะเก็บไว้ในถัง
อ่า อ่าเก็บไว้ในถังแต่แนะนำอย่าไปเก็บเลยขี้ไปเก็บไว้ทำไมเนาะ
มัน ได้สองอย่าง
<laughs> ทิ้งมันไปเถอะ
อ่ะรักษาสิ่งแวดล้อมก็ได้
รักษาสิ่งแวดล้อม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราใส่อันนี้คืนเขาก่อนแล้วเดี๋ยว
เออเออ ได้ได้
เราค่อยไปดูว่าพี่เจ๊กติดตั้งยังไงอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอีกนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มันมีสองวิธีใช่ไหมพี่เจ๊กลำเนี้ย
ฮะระบบ
ลำเนี้ยผมบอกว่า บอกพี่เจ๊กว่าคุยกันว่าเราจะเอาน้ำดีจากแท้งน้ำจืด
อ่า
เอามา
โดยที่ว่ามัน
ใส่ปั๊มก็คือปั๊มนี้จะไม่ได้ดูดจากท้องเรือนะครับลำนี้จะดูดจากถังน้ำดี
ถังถังน้ำใช่
อ่าเพราะว่าผมกันเอาไว้ว่าถ้าสมมติว่าเล่นในเจ้าพระยาเล่นอะไรซึ่งน้ำมันสกปรกเนี่ยเท่ากับเราไปดูดน้ำสกปรกน้ำดำๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในในนี้มาล้างอีนี่ก็จะเลอะอีก
อ่า ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นผมเลยยอมที่จะใช้น้ำดีล้างเอา
อืม
นะครับไปเดี๋ยวเราดูวิธีการติดต่อ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริสสูตรเข้มข้น ก็เป็นอีกวันนะครับเดี๋ยวเราดูพี่เจ๊กถอดส้วมเก่าก่อนนะครับแล้วก็ จะได้เริ่มติดตั้งส้วมใหม่ แต่ว่าวันนี้คงได้แค่ถอดส้วมเก่า เดี๋ยวไปดูกัน พี่เจ๊ก
ครับ ครับ
เรือลำนี้มันมีรูน้ำเก่าอยู่แล้วใช่ไหมพี่เจ๊ก
ใช่รูน้ำที่
รูน้ำทิ้งจาก
ทิ้ง
ท่อแวกค่ำใช่ไหมเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินสายของใหม่เอาไปจิ้มของเก่าได้เลย
อ่า
โดยที่ไม่ต้องเจาะรูใหม่
เลย ใช่ ออกออกเหมือนลูกเก่าไปเลยออกทางเก่า
นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเราก็ถอด ไอไอไอตัวกระป๋องแวคคัมเราไม่ได้ใช้แล้ว
อ่าใช่ชุดชุดแวคคัมทั้งหมดทั้งถอดออกหมด
นะครับ อ่า ถอดออกหมดนะครับ
อ่า
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้พี่เจ๊คงถอดก่อนนะนะ
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ค่อยใส่ใหม่
<laughs> ใช่ใช่
นะครับของใหม่แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆคลิปนะครับหลายวันหน่อยป่ะขึ้นไปดูพี่เจ๊ถอดกัน
อ่า อ่าฮะอ่า ครับครับอืม
อันนี้เป็นห้อง cabin ของ สองหกศูนย์ Sun Dancer นะครับซึ่ง
อ่า
ตกแต่งใหม่หมดแล้ว
อ่า
ปกติมันจะเป็นพรมนะครับอันนี้ไม่ละปูเป็นลามิเนตหมดแล้ว
อืม
แล้วก็ ไอ้พวกเคาน์เตอร์พวกนี้ก็ ทำใหม่หมด อ่ะเดี๋ยวเราดู ส้วมเก่า อันนี้คือส้วมเก่านะครับแวคคัม
แล้วก็
ใช้เป็นแบบระบบเหยียบนะครับ คือไอ้ระบบเนี้ยถ้าสมมุติว่า ถอดแล้ว ถ้าไม่เต็มระบบเอาไปใช้ไม่ได้
ใช่
ทิ้งอย่างเดียวนะครับอันเนี้ย
ทิ้งอย่างเดียว
อ่า
อืม
ว่ายังไงมันต้องใช้ ไอ้ท่อไอ้ให้ถัง สุญญากาศด้วย จริงจริงๆแล้วฐานพวกนี้ก็เหมือนกันนะถอดน็อตสี่ตัวใช่ไหมพี่เจ๊ก
ใช่ครับถอดเป็นสกรู
อ่าสกรูสี่ตัวแต่ว่าไอ้ที่มันยากลำบากคือพื้นที่การทำงานมันน้อย
มีน้ำ
ถอดหมดแล้วนะครับน็อตสี่ตัว โซ่นี้นะพี่เจ๊ก
ฮะ
ตัวที่เก็บไว้ได้อย่างเดียวเลยนะพี่เจ๊กที่มีคุณค่าที่สุดเลยนะ
เฮ้ยถอด
คือฝามันอ๋อนี่ฝาแตกป่ะเนี่ย
ฝาแตกครับหูมันแตกฮะ
อ๋อฝาแตก
หูมันแตก
หูมันแตกอ๋อหูมีขายหูมีขายวันนั้นเคยซื้อมาทิ้งแล้ว
อ่า ใช่
จะบอกให้ว่าเฉพาะฝานะครับ สี่พัน กว่าบาทนะครับอันเนี้ย แล้วหาหายากด้วย คนถ่ายก็ยืนลุ้นอยู่นะครับ
<laughs> รถรถเรียบร้อย
อันนี้เป็นส้วมระบบแวคคัมเก่านะครับ ก็จะมีท่อเก่าอยู่สองอัน ก็พอดีท่อน้ำเข้ากับน้ำออกนะพี่แจ็ค
ใช่ครับ
รูเดิม
อืม
อ่าแล้วก็วางตำแหน่งเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแค่เปลี่ยนระบบ
เหมือนเดิม นะครับ
ไปวันนี้ ถอดส้วมเสร็จ
ครับ
เออ
โอ
เราทำงานกันแค่นี้พี่แจ็ควันทำแค่สองชิ้น
้
ทำสิบนาทีพอแล้วทำมากเหนื่อย ตอนนี้นะครับตอนที่เราจะติดตั้งส้วม มันจะต้องมีท่อ
อ๋อ
จากส้วมใช่ไหมเจ๊ก
ครับ
ที่ปล่อยออกก็คือ
ที่ออกนอกเรือ
มันต้องมีออกกับมีเข้าถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไอ้นี่สองตัว
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเราดูดน้ำจาก
จากท้องเรือ
ท้องเรือก็ต้องเป็นสองรู
สองสองรูนะครับ
ครับ
อ่านี่ผมมาอธิบายตรงนี้ก่อนเพราะว่าจะไม่ได้ถ่ายตอนเจาะให้ดูนะครับเพราะจริงๆแล้วอันนี้มันมีรูอยู่แล้ว
อืม
อ่าแต่ผมก็หายนี่มาให้ดู คือไอ้เนี่ยเวลาเรา เวลาเราเจาะเรือเราก็ต้องเจาะอันนี้เป็นท่อขนาดนั้นแหละพี่เจ๊กหนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วครับหนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วใช่ไหมครับ
นะฮะ
เราต้องเจาะท่อหนึ่งนิ้วใช่ไหมครับแล้วก็เอาไอ้เนี่ยเสียบใต้ท้องเรือ
ได้ทำอะไร
แล้วก็ ควรจะเป็นซีกาเฟกนะครับอย่าเป็นซิลิโคนนะ
เลย
กาวชนิดซีกาเฟกซื้อได้ตาม Lazada นะ
ก็ ใช่ ใช่ครับได้มีมีมีขายอยู่
มีมีขายเนาะ Lazada ก็ยาตรงนี้เสร็จ
ครับ คุณภาพอืมอืมอืมครับ
ใช่ป่ะแล้วก็อัดเข้าไปแล้วก็หมุนไอ้นี่อัด
อัดให้แน่นไปเลยครับ
อัดให้แน่นไปเลยนะครับ
ครับ อืมอัดให้แน่นเลย
พอพออัดแน่นแล้วเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ต้องสำคัญนะฮะมีต่ออีก ตรงนี้ต้องต่อวาล์ว
ต้องใส่วาล์ว
วาล์วก็คือไอตัวก๊อกน้ำปิดเปิดอ่าบอลวาล์วนะครับปิดเปิดเพื่อว่า
บอลวาล์วอ่ะฮะฮะครับ
เกิดมีท่อสมมติต่อจากวาล์วแล้วมีท่อรั่วท่ออะไรน้ำจะได้เราจะได้ปิดน้ำตรงนี้ได้
ใช่ ใช่ safety ไว้
นะครับอ่าพอวาล์วพอใส่วาล์วปุ๊บก็ต่อเป็นท่อยาง
ก็ยางอ่า
แล้วก็ไปเข้าที่ส้วมเลย
ท่วมอ่าอ่า
นะครับมีแค่นี้ แล้วก็เทคนิคอะพี่เจ๊กสมมติว่าตัวดูดกับตัวปล่อยมันต้องอยู่ห่างกันยังไงพี่เจ๊กคนละฝั่งเลยจะดีไหม
ฮะ
หรือว่าอยู่ใกล้กัน
ก็ก็ถ้าถ้าถ้ามันเป็นคนละฝั่งก็ดี
นะเพราะถ้าอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยผมกำลังคิดอยู่ว่าอีนี่ดูดขี้ออกอีนี่ดูด
มันจะ อ่ามันจะย้อน <laughs> ย้อนไปใหม่ให้ให้มันอยู่ห่างกันหน่อยก็ยังดี
เอาขี้เข้าไปใหม่ อะไรประมาณนี้นะ เออ อ่าฮะให้มันอยู่ห่างกันหรืออยู่คนละฝั่งท้องคือเรือเป็นท้องวีใช่ไหมอยู่คนละฝั่งก็ได้นะ
อ่า ใช่ครับแล้วแต่ดวงดูดูพื้นที่ของเรือด้วยอ่า
เออ ดูดูพื้นที่ของเรือว่าเราสามารถเดินท่อไปได้ไหม
ใช่ใช่
นะครับเอ่อพยายามอย่าให้อยู่ใกล้กันแบบติดติดกันนี้ไม่ได้นะดูดขี้ตัวเองเข้าไปเหมือนเดิมนะ
มันก็ วนไปวนมา
วนมาวนมาไม่ต้องไม่จบไม่สิ้นดังนั้นท้องเรือก็มีอยู่แค่นี้เองถ้าสมมุติว่าเจาะสองรูก็
อืม
ใช้วาล์วสองตัวไปเลย
ใช่ครับแล้วก็
นะครับวาล์วคือการกันไม่ให้น้ำย้อนเข้าแต่จริงๆแล้วถ้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรมันไม่เข้าหรอก
นะ จ้ะ
เพราะว่าส้วมมันอยู่ นึกออกว่าท้องเรืออยู่นี่ที่ผมยืนอยู่ใช่ไหมครับส้วมมันอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย ซึ่งมันอยู่สูงกว่าน้ำมันย้อนขึ้นไม่ได้อยู่แล้วแต่ต้องกันเอาไว้
แต่บางบางลำก็อาจจะต่ำ
เออบางอารามอาจจะมีเตี้ย
แต่เราเราเราต้องทำรูฟขึ้นไปให้สูงกว่าระดับน้ำ
อ่า อ๋อโอเคเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้อีกพี่เจ๊กพี่เจ๊กเขาแนะมาอย่างนี้นะครับ
อืมฮึอืมฮึ อืมฮึ อืมฮึ อืมฮึ
สมมุติว่าอันนี้คือพื้นเรือใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็
ระดับน้ำมันสูงกว่า
มันระดับน้ำเนี่ยมันอยู่สูงกว่าพื้นเรืออย่างเงี้ย
อือฮึ
สมมติระดับน้ำอยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็พื้นเรืออยู่นี่แล้วส้วมมันต่ำกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่อเราต้องทำเป็นลูป
ครับ ฮะ ลูปขึ้นมาให้สูงกว่าระดับน้ำ
ลูปก็คือ ให้มันสูงกว่าระดับน้ำแล้วค่อยลงไปแล้วค่อยเข้านี่เพื่อจะให้น้ำไม่ย้อนขึ้นมาแต่ยังไงก็ควรใส่วาล์ว
ใช่ ใช่ครับ อืม
นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปติดตั้งข้างในนู้น
อ่า
นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อนี่พี่เจ๊กต่อท่อไว้แล้ว
นะ เตรียมใช่ครับ
อ๋อเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้ว
อันนี้เดินสายยังพี่เจ๊ก
แล้วก็อีกด้าน อีกด้านหนึ่งคือเราใช้ของเก่า
อ๋อ
เราได้ของเก่า
อ่ะฮะ
ท่อเก่ามันจะใหญ่
อืม
เนี่ย มันจะมีอะแดปเตอร์ต่อไว้ไหม
อยู่นี่ อ่านั่นแหละ
อ่า
จะมีอะแดปเตอร์
อ่าที่จากของ ของเก่ามันจะเป็นนิ้วครึ่งใหญ่
อือฮึ
นะฮะ น่ะ
อ่าอะแดปเตอร์เสียบแล้วก็
เราก็ ใช่แล้วเราก็ต่อท่อเข้าหากัน
อืม โอเคแล้วสายไฟพี่เจ๊กมันจะต้องเดินจากไหน
อ่าฮะ สายไฟเราก็ต้องซ่อนอย่าง ก็หาวิธีเก็บไม่ให้มันน่าเกลียดเพื่อจะวิ่งมาหาสวิตช์
อืม
สวิตช์ของส้วม
ตัวนี้
เราก็หาตำแหน่งติดที่มันเหมาะสม
อันนี้ ถ้าลำนี้เราก็เก็บเข้ามาในนี้ใช่ไหมเจาะรูเล็กๆเข้ามาแล้วก็
อ่า ใช่ครับร้อยเข้ามาข้างหลังแล้วเราหาตำแหน่งที่ติด
จิ้มเข้ามาเลย อ่าติดตรงนี้
อ่าแล้วมันก็เป็นวงจรธรรมดาเราต่อเข้าคอม
อืม จบ
คอมสวิตช์แค่นั้นเองครับ
อืมแค่นี้เองจบ
ครับอ่าฮะ
ผมต้องบอกอย่างนี้
อืม
ไอไอเรือเขาเรียกอะไรนะไอเรืออย่างเงี้ยที่เมื่อก่อนมันจะเป็นถังเก็บใช่ไหมพี่เจ๊ก
อ่าฮะ
อ่าถังแวคคัมพอไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย เราเท่ากับถังแวคคัมเราไม่ได้ใช้เพราะนั้นเราไปซื้อถังน้ำ เอามาใส่ซะ แล้วเราก็ได้น้ำในเรือเพิ่มเพื่อเอามาใช้ในส้วมนี่
ใช่ อ่า
นะ
อ่า
ฉลาดไหมไอเดียดี
<laughs>
ดูนี่นะครับนี่ครับส้วมพอพี่เจ๊กเสร็จนะครับเขาก็จะเอาสายไฟเนี่ยนะครับลอยเข้าท่อนี้ ลอยเข้าท่อหลังนะครับจะได้ไม่ต้องเจาะรูตรงนี้นะครับแล้วค่อยไปอ้อม อ้อมข้างในเนี้ยมา แล้วก็มาเข้าที่สวิตช์อยู่ข้างๆนี้ นะครับ ก็จบแค่นี้เอง สายก็ต่อเรียบร้อยนะครับตัวนี้แรงมากเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูแต่ว่ากดยาวไม่ได้นะเดี๋ยวใบพัดพังมันต้องมีน้ำ นะมอเตอร์แรงมากนะครับ เรียบร้อยนะครับส้วมไฟฟ้าเรา จริงวิธีติดมันก็มีอยู่แค่ว่า เราจะหาวิธีลอดท่อไปยังไงตรงไหนเท่านั้นเองเราต้องวางแผนก่อนติดนะครับ ส้วมไฟฟ้าติดไม่ยากนะครับ ก็ยึดน็อตเหมือนเดิมสี่ตัวที่ที่ฐานมันนะครับจบแค่นี้เอง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปติดตั้งอุปกรณ์อะไรกันอีกนะครับจะค่อยๆเอาอุปกรณ์ตกแต่งเรือแล้วก็ซ่อมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาทำอยู่ในช่องให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิกจะได้ ทำเองได้นะครับสั่งซื้อแล้วไปติดตั้งเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ คิดดัดแปลงอะไรแล้วแต่สมาชิกนะครับครับวันนี้บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันเรือลำหน้าครับ